แล้วทุบมันก่อน
โอ้โห ทำไมต้องทุบด้วยอ่ะ
ให้มันแตกกลิ่น
อ๋อกลิ่นมันออก
แล้วค่อยๆหั่นมันเนี่ย
โอ้โห
สำหรับแม่นะตัวแม่เองแม่ไม่ได้คิดว่าเป็นชงเป็นเชฟเป็นหัวหน้ากุ๊กเป็นอะไรแม่เป็นแม่ครัวเป็นคนทำอาหารเป็นแม่ครัวคำว่าแม่ครัวนะคือแม่ทำกับข้าวอยู่ในครัวให้ลูกๆกินคุยกับเรามองไปเนี่ยอยากจะเข้าครัวไปดุลูกน้องแล้วเนี่ย
เป็นยังไงคะไหนเล่าให้ฟังสักนิดนึง
ปลาเนี่ยมันตากเลยมันเป็นปลาแดดเดียวพอตากเลยแดดไปนิดนึง
ค่ะ
มันจะไม่ฟูแล้วหนังมันจะเหมือนจะอมน้ำมันจริงๆมันไม่อมเพราะว่ามันแห้งเกินไป สวัสดีค่ะ สุภัตราสารสิทธิ์นะคะ เชฟอาหารไทยค่ะ อาหารไทยพื้นบ้าน อาหารไทยโบราณค่ะ เมื่อก่อนแม่ทำงานในวัง แล้วด้วยความที่แม่ชอบทำอาหารเนาะ ก็แอบทำให้คนนู้นทานคนนี้ทาน ว่างตรงไหนมีมุมไหนที่พอจะทำอาหารได้แม่ก็จะทำอาหาร แต่ส่วนหนึ่งก็ชอบเดินแอบไปต้นเครื่อง ไปแอบครูพักรักจำมาบ้าง ได้เทคนิค ได้ความพิถีพิถัน ควรรู้ว่าอะไรทำอะไรก่อนหลังอะไรอย่างเงี้ยก็ได้มาวันนี้แม่จะมาสอนให้น้องๆลูกๆหลานๆแล้วก็ทุกๆคนได้ดูว่าอาหารไทยน่ะรายละเอียดมันเยอะแล้วก็อาหารไทยเนี่ยจะมีหลายรสชาติในชามเดียวกันอย่างเช่นวันนี้แม่จะมาทำต้มข่าค่ะต้มข่าคืออะไรอารมณ์ต้มยำใส่น้ำกะทิต้มข่าเนี่ยมันเหมือนกับว่า รสจะเบาๆกว่าต้มยำเป็นอาหารไทยโบราณที่คนนิยมทาน แล้วก็จะมาบอกเทคนิคว่าต้มข่าควรทำยังไงที่จะไม่ให้มันแตกมันแล้วควรใส่อะไรก่อนหลังด้วย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับน้องๆเข้าสู่รายการโรงเรียนนานาช่างกับต้นอ้อพัฒทีมาโกมลบวรกุลค่ะ รายการที่จะนำเสนออาชีพที่น่าสนใจ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆในการค้นหาอาชีพที่ใช่ที่เหมาะกับตัวเราเพื่อสร้างเป็นอาชีพและสร้างรายได้ให้กับเราได้ค่ะ ด้านหลังของต้นอ้อนะคะน้องๆเห็นไหมคะบรรยากาศแบบไทยๆเรือนไทยแบบนี้ค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะจะพาน้องๆมารู้จักกับอาชีพเชฟอาหารไทยค่ะใครที่กำลังตามหาอาชีพนี้อยู่ อยากจะรู้ว่าอาชีพนี้จะต้องใช้ทักษะอะไรบ้างไปเรียนที่ไหน ต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างถึงจะทำอาชีพเชฟให้ประสบความสำเร็จได้ วันนี้พี่โตโน่จะพาไปรู้จักกับเชฟอาหารไทยที่อยู่ในวงการอาหารไทยมาหลายสิบปี แล้วก็มีฐานแฟนคลับนะคะที่อยู่ใน YouTube Channel หลักล้านไม่ธรรมดานะคะ เดี๋ยววันนี้เขาจะมาสอนการเป็นเชฟให้ประสบความสำเร็จค่ะ มาเลยค่ะ และตอนนี้นะคะต้นอ้ออยู่กับเชฟตุ๊กตาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องขออนุญาตเรียกเป็นแม่ตุ๊กตานะคะ จะได้เข้ากับแฟนคลับหลาย ๆ คนนะคะ ที่ติดตามแม่ตุ๊กตาผ่านทาง YouTube นะคะต้องบอกว่าคือเชฟตุ๊กตาเป็นเชฟที่นอกจากทำอาหารอร่อยแล้ว
ค่ะ
ยังเป็นคนอารมณ์ดี <laughs> ขบขัน ใครที่ได้แบบติดตามใน YouTube จะรู้สึกว่าเราเหมือนได้รับประทานอาหารอร่อย ผ่านทางสายตา แล้วยังได้แบบเสียงหัวเราะด้วย
ค่ะ ค่ะ
ถามแม่ตุ๊กตาสักนิดนึงค่ะว่าปัจจุบันนี้นอกจากเป็นเชฟแล้ว เราทำอะไรอีกบ้าง
ทำ YouTube เนี่ยสอนอาหารทาง YouTube ผ่านทาง YouTube ช่องทางนั้นก็หนึ่งช่องทางมาที่นี่ก็มีสอนอีกแล้วก็ทำเบื้องหลังโอ้ทำหลายอย่างหลายโปรเจกต์หลายโปรแกรมทำของขายที่ร้านเปิดร้านอาหารอีกโอ้เยอะ
ทำหลายอย่างจังเลยอ่ะ วันนี้เราจะเจาะลึกในเรื่องของการเป็นเชฟของแม่ตุ๊กตานะคะ
ค่ะ
แม่ตุ๊กตาเข้ามามีความเกี่ยวข้องกับอาหารไทยได้ยังไงอะคะ
แรกเริ่มเลยคือที่บ้านขายของขายข้าวแกงแล้วแม่เป็นแม่ครัวใหญ่ในประจำ ตำบลประจำจังหวัดเลยใครมีงานอะไรก็แล้วแต่ต้องให้แม่ไปทำอาหารเราก็จะเป็นลูกมือพอเป็นลูกมือแล้วเราก็เกิดความรักความชอบแล้วก็รู้สึกคุ้นเคยกับอาหารการทำอาหารการทำอะไรๆให้ใครได้กินได้ทานแล้วก็รู้สึกว่าพอเขาชมว่าอร่อยเราก็ปลื้ม
อืม อ่า
แต่นี้มันก็อยู่ในใจเราแล้วแล้วก็
อ่า
เราฝึกฝีมือไปเรื่อยๆ
ตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่จำได้ไหมคะ
โอ้โตมาก็เจอแม่ทำกับข้าวแล้ว
อ๋อ
เมนูก็ช่วยแม่ปอกไข่ตำน้ำพริกเด็ดผัก 7-8 ขวบ
หลายปี โอ้โห
7-8 ขวบบ้านเราแล้วก็
ก็คือตั้งแต่แบบว่า
พอจำความได้อ่ะ
เราจำความได้ปุ๊บเราก็อยู่ในครัวช่วยคุณแม่ทำอาหารแล้วก็แสดงว่าแบบ
อยู่ในครัว อย่างนั้นเลย
มันอยู่ในจิตวิญญาณของเรา
มันอยู่ในสายเลือดมันอยู่ทุกอนูของเราเลยเนี่ยคือเห็นอะไรมองเห็นวัตถุดิบเนี่ย
เออ
สามารถคิดเลย
คิดเลย จะเอามาทำอะไรดีอย่างเงี้ยเหรอคะ
เอามาทำอะไรดีแล้วรสชาติมันเป็นอย่างนี้จะเป็นเมนูอะไรคือสามารถรังสรรค์ออกมาเป็นเมนูได้เลย
คือมันจะมีคำถามที่หลาย ๆ คนอยากรู้ เพราะว่าบางคนเนี่ยที่เข้ามาเป็นเชฟหรือบางคนเนี่ยที่ทำอาหารเป็นเขาก็จะมีสรรพนามของตัวเองว่าอ่ะเราคือเชฟเราคือกุ๊กเราคือพ่อครัวแม่ครัวมันมีความแตกต่างกันไหมคะในสรรพนามแต่ละชื่อนี้
สำหรับแม่นะตัวแม่เองแม่ไม่ได้คิดว่าเป็นเชฟเป็นหัวหน้ากุ๊กเป็นอะไรแม่เป็นแม่ครัวเป็นคนทำอาหารเป็นแม่ครัวคำว่าแม่ครัวน่ะคือแม่ทำกับข้าวอยู่ในครัวให้ลูกๆกินเพราะฉะนั้นการที่ใครมาหาแม่เนี่ยแม่เอ็นดูเหมือนแม่อยากทำแล้วเราตั้งใจคำว่าแม่เนี่ยมันมีความหมายลึกซึ้งคำว่าแม่ครัวของแม่เนี่ย
อ๋อ อืม
ก็คือสำหรับแม่นะ
ค่ะ
คือ ดูแลทุกอย่าง คัดสรรสิ่งดีๆให้กับลูกๆได้กินนั่นคือคำว่าแม่ครัว
แม่ตุ๊กตาดูตั้งแต่การเลือกวัตถุดิบเลยถูกไหมคะ
ใช่
ทำอะไรบ้างคะในครัวของแม่ตุ๊กตามีทำอะไรบ้าง
โอ้โหถ้าถามว่าทำอะไรมั่งนะลืมตามาเนี่ยล้อหมุนต้องไม่เกิน7
อืม
โมงทำทุกสรรพสิ่งดูแลทุกอย่างวัตถุดิบ
ค่ะ เออ
อุปกรณ์วิธีการทำขั้นตอนรายละเอียดคือแม่ทั้งนั้นเลยอันนี้ต้องอย่างนี้แล้วแม่เป็นคนที่ไม่ได้เลยเรื่องเยอะมากกับการทำครัว
อืม เรื่องเยอะยังไงบ้างเล่าให้ฟังสักนิดนึงค่ะ
สมมุติว่า แม่ใช้ให้เราไปหยิบพริก
ค่ะ
เพื่อจะมาทำเมนูนี้
อ่า
ถ้าเราหยิบผิดพริกมีประมาณ10 กว่าชนิด ผัดกะเพราใช้พริกอะไร
อ๋อ
ผัดพริกใช้พริกอะไรแกงใช้พริกอะไรเครื่องแกงทำยังไงซีฟู้ดใช้พริกอะไรน้ำจิ้มโอ้โหน้ำปลาพริกใช้พริกอะไร
เออ โอ
แล้วกระเทียมก็ละเอียดเครื่องแกงแต่ละอย่างอะไรใส่ก่อนใส่หลังผัดเนี่ยผัดอะไรก่อนให้หอมแล้วค่อยใส่ตัวนี้แล้วค่อยปรุงน้ำปลาลงไปแล้วตามด้วยน้ำตาลก่อนขึ้นตบด้วยอะไร
้ อืม อืม โอ้โห อื ม
โอ้โหเยอะเรื่อง
ก็คือ ทุกรายละเอียดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ทุกรายละเอียดลูกน้องเนี่ยแบบโอ้ยขนหัวลุกเวลาแม่เข้าครัว
คือแม่แบบเป็นอะไรที่แบบใส่ใจในทุกรายละเอียดทุกขั้นตอนแม้แต่กระทั่งวัตถุดิบที่ไปเลือกก็ต้องเป็นวัตถุดิบที่ดี
อืม เป็นอย่างนี้ต้องเป๊ะ
และต้องให้เข้าให้เหมาะกับอาหารชนิดนั้นๆด้วยไม่ใช่อะไรก็ได้
คือเราทำมานานแล้วมั้งแล้วเราเห็นผลลัพธ์ไงเรารู้ถึงผลลัพธ์ว่าเด็กจะสงสัยว่ามันต่างกันยังไงแม่
อืม อืม อ่า
หั่นก็เหมือนกันลงมีด
อ่า
แม้กระทั่งอุปกรณ์การใช้
ค่ะ
มีดที่จะซอยต้องบางเด็กก็จะสงสัยมันต่างกันยังไงเราก็จะต้องบอกแล้วว่าถ้าซอยมันต้องบางใช่ไหมเราก็ต้องใช้มีดที่มันบางมีดอิโต้เอาไว้ทำอะไรมีดเล็กเอาไว้ปอกกระเทียม
อืม อื ม อ่าโอ้โฮ
ทำไมต้องอย่างนี้ต้องอย่างนั้นคือคำถามจะเกิดขึ้นตลอดในครัวคุยกับเรามองไปเนี่ยอยากจะเข้าครัวไปดุลูกน้องแล้วเนี่ย
เป็นยังไงคะไหนเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่ง
ปลาเนี่ยมันตากเลยมันเป็นปลาแดดเดียวพอตากเลยแดดไปนิดนึง
ค่ะ
มันจะไม่ฟูแล้วหนังมันจะเหมือนจะอมน้ำมันจริงๆแล้วมันไม่อมเพราะว่ามันแห้งเกินไปถ้าเกิดเราตากได้พอดีจังหวะเนี่ยเนื้อกับหนังเนื้อมันจะฟูมันจะเต็ม
อ๋อ ค่ะ
เนี่ยมองเลยนะแม่เนี่ย
รู้เลยแม่มองปุ๊บแม่รู้เลย
รู้เลย ตากเลยไปนิดนึงน่ะ
ตากเลยเลยเวลาไปนิดหนึ่งก็ไม่ได้
เลยเวลาไปคือ คำว่าแดดเดียวต้องแดดเดียวจริงๆถ้าเองเลยไปสองแดดเมื่อไหร่นะจะเป็นแบบนี้
อืม แสดงว่านี่เลยแดดเดียวไปแล้ว
เลยไปแดดครึ่งอะ ประมาณแดดครึ่ง
อันนี้เป็นปลาสองแดดนะคะ
<laughs>
ไม่ใช่ปลาแดดเดียวพูดถึง
อืม
น้องๆที่อยากจะเป็นเชฟอยากจะเข้ามาอยู่ในการเป็นคนทำงานในครัวเป็นพ่อครัวเป็นแม่ครัวจะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง
ค่ะ อันดับแรกเลยคุณต้องตั้งใจและรักมันจริงๆรักที่จะทำจริงๆมีความตั้งใจความมุ่งมั่นความอดทน
อืม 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 อืม
แล้วรู้จักการเรียนรู้และพัฒนา
ทำไมถึงต้องแบบต้องตั้งใจ มากๆเพราะอะไรคะ
บางคนมาเล่นๆมาเพื่ออยากเป็นมาเพื่อความให้ตัวเองมีอีโก้ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำอาหารเป็นแล้วมันโก้เพราะนี่กำลังฮิต
อืม เออ อืม เออ ค่ะ
ไม่จริงพอมาจริงๆแล้ว พอตั้งใจไม่มุ่งไม่ตั้งใจจริงไม่อดทนไม่มุ่งมั่นนะจบเลยรู้ไหมว่าบางคนก็มาแบบธรรมดา
อืม อืม
พอเจอปัญหานิดนึงคือมันต้องอดทนที่จะเรียนรู้เพราะนั้นเราก็เบื่อก็ไม่อยากจะทำมันไม่มีอะไรหรอกลูกที่ว่าทำแล้วมันจะล้มเหลวไปซะทุกอย่างเราจงลุกพอล้มแล้วลุกล้มแล้วลุกเราตั้งใจทำเนี่ย
อืม อืม อืม
เดี๋ยว มันประสบความ
มันก็จะดีขึ้นประสบความสำเร็จได้
สำเร็จเอง ใช่
แม่ตุ๊กตาคะเดี๋ยวเรามาดูอาหารกันดีกว่านะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอาหารจ้องเรามานานมากแล้ว <laughs>
เราจ้องอาหารหรืออาหารจ้องเราเนี่ย
เพื่อให้ เรา อาหารจ้องเรามานานมากเลยนะคะ อาหารแต่ละจานตรงนี้มีความพิเศษยังไงบ้างคะ
เริ่มจากเมนูแรกเลยนะ
ค่ะ
อันนั้น
อันไหนดีคะ
อันนี้ดีกว่า
อ่ะ
น้ำพริกมหาด
ค่ะ
อันนี้น้ำพริกมหาดเนี่ยเป็น เครื่องจิ้มชนิดหนึ่งคือเป็นอาหารในตำนานเริ่มจากอันนี้อาหารในตำนานก่อน
อืม
เป็นเมนูทรงโปรดก็คือว่าเป็นน้ำพริกมหาดหรือว่าน้ำพริกมหามาศมหามาศคือการเดินทางของเสด็จพ่อมีส่วนผสมเยอะแยะมากมายแล้วก็มีผักสดเคียงด้วยเป็นเครื่องจิ้มน้ำพริกมีหลายตัวแม่เลือกตัวนี้มาตัวนี้มันเป็นตำนานอันนี้เป็นอาหารไทยพื้นบ้าน
อืม ค่ะ
อันนี้ไทยในตำนานอันนี้เป็นภูมิปัญญาของคนไทยแกงคั่วหัวตาลอันนี้จะมากินกับ
ค่ะ ขนมจีน
ขนมจีนมากินกับขนมจีนก็ตรงที่ว่าอารมณ์คล้ายๆน้ำยาส่วนผสมของเครื่องแกงคล้ายๆการทำน้ำยา
อืม
ส่วนอ่อนของหัวตาลก็คือหัวตาลอ่อนแล้วเขาเอามาฝานบางๆนอกจากเอาเนื้อมาข้างในแล้วเอาจาวมาแล้วเนี่ย
อืม อืม
ส่วนอ่อนข้างบนเอามาฝานบางๆคล้ายๆยอดมะพร้าว
อ๋อมันก็จะนิ่ม
มากินคู่กับขนมจีน
ไอ้เราค่อยมาชิมกันนะคะ
จ้ะส่วนอันนี้หมึกผัดกะปิ
ความพิเศษคืออะไรคะ
ความพิเศษคือเนื้อจะหนากรอบนุ่มแล้วก็บ้านเรานะกะปิดังใช่ไหมบ้านแม่กลองเนี่ยกะปิดังแล้วก็เอามา
อ่า อืม
ผัดกับกะปิหอมคนไม่กินกะปิเรามีวิธีการผัดที่ดี
อ่าก็คือไม่เหม็นกะปิกินได้อร่อยนัวเลยค่ะ
ไม่เหม็นกะปิแน่นอน ค่ะ ค่ะอีกอันนึงก็เป็นปลาหมอเทศแดดเดียว
ค่ะ
ที่บอกก็คือไร้ก้างอันนี้เป็นปลาหมอเทศที่มันจะกินกุ้งเป็นอาหารอยู่ในนากุ้ง
ค่ะ
อันนี้อยู่เนี่ยเราก็แล่เอาแต่เนื้อมากินแดดเดียวเพื่อให้มันเข้ากับอาหารอาหารไทยมันต้องครบรส
อาหารไทย อ่า
มีแกงมีผัดมียำมีทอด
เออ
มีเครื่องเคียงอะไรอย่างเงี้ยมันต้องให้ครบรสอาหารไทยต้องครบรส
อ่าค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ยำผักชะคราม ชะครามเป็นผักพื้นบ้านที่มีธาตุเหล็กสูงมันเหมือนใบชะอม
อ๋อ ค่ะ
เอามายำโบราณก็จะใส่น้ำพริกเผาหอมกระเทียมเจียวแล้วก็พริกไข่
อ๋อ อ๋อ
มายำแบบโบราณ ส่วนอันนี้ไฮไลท์
มี
หมูสะเต๊ะบางคนอาจคิดว่าธรรมดามากหมูสะเต๊ะ
อ่า ทำไมไฮไลท์ยังไงคะ
โอ้โหมาที่นี่ต้องสั่งเลยเราหมักเป็นข้ามคืนเลยนะหมักด้วยกะทิ
ค่ะ เออ เพื่ออะไรคะ
แล้ว ให้มันนุ่ม
อ่า
แล้วจากนั้นเราน้ำจิ้มเราเนี่ยคล้ายๆทำมัสมั่น
ค่ะ อ๋ออันนี้ใช่ไหมน้ำจิ้มอันนี้น้ำจิ้มอันนี้
สูตรเข้มข้นจ้าแล้วก็จิ้มกับน้ำอาจาดแล้วเราย่างเตาถ่านด้วยนะ
คือเหมือนมัสมั่น อ๋อจะได้หอมหอมทานเนาะ
หอมหอมหมักเองนุ่มๆค่ะ
อ่ะเริ่มจากหมูสะเต๊ะเลยนะคะ อืม
หอมเครื่องเทศไม่ต้องห่วง
หอม กลิ่นเครื่องเทศใช่ มีแบบกลิ่นควันกลิ่นถ่านอืมอ่ะมา
อ้าว
อือหืออืมนุ่ม
นุ่มไหมล่ะ
ดีงามมาก
จิ้มน้ำมาจาดเลย
อืม เครื่องเทศหอมมาก เนื้อหมูนุ่มมากเลยค่ะ
ใช่
แล้วได้กลิ่นควันแบบ
เรามีเทคนิคการย่างด้วย
อืม
เดี๋ยวแม่ตักยำชะครามให้หนูดีกว่าอันนี้ชะครามเป็นผักพื้นบ้าน
อืม โอ้ ไม่
อันนี้มีประโยชน์นะมีธาตุเหล็กสูงอ่ะ
เคยได้รับประทานเลย
เนี่ยหนูวางไว้อ่ะวางไว้ตรงนี้นะมุมนี้เพราะหนูกินหลายอย่างอันนี้กินกุ้งน้อย
ค่ะ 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 ค่ะ
รสมันจะเค็มๆกรุบๆหวานๆมันๆมันรวมๆกันหลายรสอาหารไทยมันจะมีหลายรสในหนึ่งคำ
อืม อืม อืม
เสน่ห์ของอาหารไทยคืออย่างนี้ อันนี้หมึกผัดกะปิ
อ
หมึกมันก็จะกรือบๆนิดนึง
ม กะปิหอม
เอาไปคั่วก่อน
โอ้โหได้กลิ่นคั่วอืมคั่วกับกระทะนะอืมหอมจังเลย
ค่ะ
อืม อืมอืม
อันนี้แกงคั่วหัวตาลแม่จะแนมด้วย กินขนมจีนนะแกงคั่วหัวตาลอ่ะ
อืม ค่ะ อือหือ อือหือ
กินแกงแล้วก็ต้องมีปลาแนมนี่เห็นไหม
ค่ะ อืมอืม
เห็นไหมมันจะเข้ากันเนาะ
อืม อืม
เขาจะตบท้ายด้วยน้ำพริก
อืม
เห็นไหมน้ำพริกก็กินกับอันนี้ได้มันมีผัก
น้ำพริกมะหาดอืม
ล้างปากจ้า
อือหือแม่จัดมา
เรียบร้อย
อืม
ครบทุกเมนู
เนี่ย ถ้าเราได้ข้าวร้อนๆด้วยนะ อือหือแม่
เลิศ เขาถึงบอกอาหารไทยครบรสไง
ครบรสมากอร่อยมากกินแล้วอยากกินอีก
อยากทำเป็นไหมล่ะ
อยากมากแม่วันนี้ขอสักเมนูหนึ่งได้ไหมคะ
ได้เลยเดี๋ยวแม่จัดให้
เอา ตอนนี้เรามาอยู่ในครัวเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นครัวแบบไทยๆเหมือนอยู่แบบใต้ถุนบ้านเลยแม่
บ้านไทยก็อย่างนี้แหละ
ได้บรรยากาศมากเลยอ่ะเมนูของเราวันนี้เป็นต้มข่าไก่แม่จ๋าวันนี้เราใส่อะไรบ้างวัตถุดิบเป็นยังไงเลือกยังไงคะ
อารมณ์เหมือนต้มยำคิดง่ายๆว่าหนูจะต้มยำก็มีข่ามีตะไคร้มีใบมะกรูดมีหอมมีกระเทียมแล้วก็มีผักชีไทยนะ
อืม อ่า
แล้วก็ผักชีฝรั่งมีเห็ดนางฟ้าอันนี้คือส่วนผสมแล้วส่วนวัตถุดิบหลักก็คือไก่
อ่าเป็นไก่
ขาดไม่ได้คือ
กะทิ
กะทิเพราะว่าต้มยำเราใส่น้ำซุปเปล่าๆแต่อันนี้เราต้องใส่กะทิคือต้มข่ามาดูเครื่องปรุงก็มีแค่นี้น้ำปลา
อ่า อ่า
น้ำตาลมะพร้าวมะขามเปียกตบด้วยเอ๊ะ
พริก
โรยด้วย
ผักชี
ผักชีอีกอันนึง
พริกแห้ง
พริกแห้งทอด
โอ้ยมันมีพริกหลายพริกมากเลย
จบ ใช่อันนั้นพริกปรุงให้เผ็ดอันนี้ปรุงให้โรยให้สวย
พริก อ่า อ่า อันนี้แล้วพริกเหมือนกันไหมสองอันนี้
อันนี้จินดาเขียวจินดาแดงปั่นไปแล้วเป็นแบบนั้น
อ๋อ
ซอยแล้วเป็นแบบนั้น
ค่ะ
นี่ง่ายๆมากเลยแต่มันมีขั้นตอนการทำเหมือนที่แม่บอกแล้วว่าแม่จะทำยังไงไม่ให้แตกมันเราต้องเอาตัวนี้ไปตุ๋นก่อน
อืม อ่า ไปต้ม
ไปตุ๋น ไปต้มก่อนไปต้มให้เหมือนเราต้มน้ำซุปไก่ไก่อะไรงั้น
อ๋อจะได้ไม่แตกมันอย่างเงี้ยเหรอคะ
จะได้ไม่แตกมันเดี๋ยวพอเราต้มเสร็จเราก็ตักตัวนั้นมาพร้อมกับน้ำบ้างนิดหน่อย
อ่า อ่า
ส่วนกะทิเราจะใช้หัวหาง
คือทั้งหัวและหางผสมกันหัวกับหางเท่ากันไหม
หัวกระหางเท่ากันหัวกระหางปนกัน
อ่า
ขาดไม่ได้อย่างคือมะนาวอันนี้นอกจากเปรี้ยวแล้วทำให้หอม
อ่า ค่ะอืม
จ้ะ เดี๋ยวเราเอาไก่ไปใส่หม้อไว้ก่อนเลยไป
มาเลยค่ะเพราะตอนนี้กระทะทองเหลืองของเราเนี่ยร้องเรียกไก่มากๆแล้ว <laughs> ปุ๊บ
ใช่แล้วร้อนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วแม่ก็เอาไก่นำร่องไปก่อนเราจะแกงหม้อใหญ่ไหมสักห้าน่องเนาะ
อ่า เออได้ค่ะ
อย่างนั้นอ่ะแล้วก็ต้มมันไปก่อนเดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องกันเลย
อืม มา
เนี่ยทำที่จะทำเอาตะไคร้มาลูกตะไคร้ก่อนเลย
มา ตะไคร้แม่ เอาไปปักละแม่จะได้ฝนไม่ตก
ถ้าปากก็พายุลงแล้วรุ่นเนี้ย แล้วทุบมันก่อน
โอ้โห ต้องอย่างนี้เลยเหรอ
ทุบให้มันแตกกลิ่นก่อน
ทำไมต้องทุบด้วยอ่ะ
ให้มันแตกกลิ่น
อ๋อให้กลิ่นมันออก
แล้วค่อยๆหั่นมันเนี่ย
โอ้โห
หั่นก็ไม่ต้องสวยพิถีพิถันไอ้ประเภทหั่นสวยๆเหมือนเชฟรุ่นใหม่ที่เขาทำกันอ่ะ
เออเออ อืม
กลิ่นไม่ออกไม่ค่อยหอมหรอกสวยอย่างเดียวแต่ถ้า
โอ้ เราต้องแบบไทยๆ
ใช่แบบนี้เรียบร้อยแล้ว
อ่ะ ค่ะแล้วไงต่อ
ค่ะมา
มาจัดมา
สรุปแล้วแม่ทำหนูไม่ต้องทำหรอกดูเฉยนะคนสวย
<laughs> หนู ให้กำลังใจแม่
ไวดีด้วย
อ่าเออ
เนี่ยเราก็จะทำข่า
แล้วก็ต้องสับสับสับก่อนด้วยเหรอคะ
อ้าวข่า
อืมอันนี้เป็นเครื่องหลัก
หอมกระเทียม อันนี้ต้องใส่น้ำเราจะได้หวาน
คือหอมกับกระเทียมเหรอคะ
ทุบมันหน่อย
อืม
ไป
ก็แค่ทุบๆเฉยๆ
แค่ทุบๆให้มันแตก
อ่า
เก่งนะเนี่ยมาเรียนไม่ต้องทำอะไรวิชานี้
ไม่เลยงั้นดูอย่างเดียว
ไป
ซึมซับซึมซับ
ใบมะกรูดวางข้างๆการจะทำอะไรเนี่ยเราต้องเตรียมให้ครบเตรียมให้พร้อมไม่ใช่จะใส่อะไรทีก็วิ่งทีจะใส่อะไรทีก็วิ่งทีอย่างเงี้ย
มาไหม ใบมะกรูดมา เออ อ๋อ
เนี่ยเราก็เตรียม
คือต้องเตรียมวัตถุดิบทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อน
ใช่ให้ครบครันเรียบร้อยผักชีฝรั่งที่หั่นไว้เอามาใส่วาง
อ่าแล้วค่อยทำ ผักชีฝรั่ง แม่ใส่เยอะไหม
นี่ มันจะใส่นิดนึง
ผักชีฝรั่งนี่จะช่วยเรื่องอะไรนะพ่อแม่
อันนี้มันก็ช่วยให้หอมด้วย
อืมอ่าเครื่องเรา
นั่นแหละ ส่วนพริกเราทอดไว้แล้วตรงนี้เราครบแล้วเดี๋ยวเราไปแกงตรงนู้นกันเลยแล้วก็ไปปรุงกันตรงนู้นเลย
มา
เดี๋ยวไปดูซิว่าใส่อะไรก่อนหลังใส่อะไรก่อนหลังกะทิมาลูก
อืมเอาไทยจะต่อฮะ กะทิ
เทกะทิใส่เลยจ้าเทเราก็คนก่อนให้หัวห่างมันไปด้วยกัน
อ่ะ อ๋อจะมาเทเลยก็ไม่ได้เนาะ
ใช่
ได้ไหม
ใส่เลย
ต้องรอให้กระทะร้อนก่อนไหม
ไม่ต้องรอก็ได้
ตกกระจายหมดเลย โอ้โห แล้วก็รอแบบนี้ก่อนอ่า
ใช่
มา
การที่เราทำต้มข่าเนี่ย
อืม
ไม่ใช่หลนไม่ใช่แกงข้าวกะทิเพราะฉะนั้นความเป็นกะทิต้องไม่ข้นจนเกินไปเพราะว่ามันเป็นอารมณ์ที่ว่าเราต้องกินรสสดรสชื่นใจ
อืม อ๋อ อ่า
หนูคอยคนนะแม่จะใส่เครื่องปรุงฮะจะใส่
แต่มันก็ต้องไม่ใส่เกินไปใช่ไหม
ใช่
อืม
หอมกระเทียมค่ะตะไคร้เนี่ยใส่ลงไปก่อนเลยผักที่มันแข็งเนี่ย
อืม ใส่พร้อมๆกันไปได้เลยเหรอคะ
ใช่เนี่ยเขาเรียกอาหารเป็นยานะลูก
อ๋อ
พวกเนี้ย
มันจะมีสมุนไพรไทยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะหอมกระเทียม
ใช่
ใบมะกรูด
ใช่ตะไคร้
ตะไคร้ ข่ามีครบ
ใช่
แล้วเวลาเราต้องคนแบบนี้ตลอดเลยเหรอแม่
นี่ ใช่ก็ต้องไม่งั้นเดี๋ยวมันแตก มันแตกแล้วมันเป็นฝัก จากนั้นเมื่อกี้ที่เราตุ๋นไก่ไว้ใช่ไหม
อืม
เราสามารถตักทั้งน้ำทั้งเนื้อใส่ลงไปได้เลย
อ่าเหมือนเป็นน้ำสต๊อก
ความหวานของไก่ความหวานของไก่มันก็จะอยู่ในนี้ด้วย
อ่าอ่า
ต้มไปแล้ว
แล้วที่แม่บอกว่าทำยังไงให้กะทิมันไม่แตกมันนะคะ
เราโยนมัน โยนกะทิอย่างนี้โยนอย่างนี้
อ้าว
โยนมัน
คนไม่ได้ต้องโยน
โยนมันคนกับโยนคล้ายๆกันคนมันอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเราโยนเนี่ยมันแตกตัว
อ่า
เนี่ยมันแตกตัวมันไม่เกาะกันเป็นก้อนไม่เป็นฝักอันนี้
อ่า อ๋อ
ใส่ลงไปอันนี้ก็จะปรุงโดยการที่ใส่น้ำปลาลงไป
เปลี่ยนเป็นอันนี้แทน
ตามด้วยมะขามเปียก
อ่า
ขามเปียกนะยังไม่ต้องใส่น้ำตาลนะลูกเพราะเดี๋ยวเราจะชิมจากความหวานของกะทิก่อนนะ
อืม
นี่
อืม
ใส่ลงไปส่วนผสมอื่นนะใส่เห็ดใส่ผักชีฝรั่งลงไป
ก็คือเราใส่อะไรที่มันสุกยากๆลงไปก่อนใช่ไหมคะ
ก่อนใช่ใส่ผักชีฝรั่งเพิ่มอีกหน่อยนึง
สีมันดูแบบนวลๆอืม
ถ้าหนูไม่ทำอย่างนี้ไม่เคยคนไม่เคยโยนกะทิมันอย่างนี้นะกะทิมันจะเป็นก้อนหัวกับหางมันจะแยกกันเวลาเรากินแล้วเราซดน้ำไม่ได้ไม่สนุก
อืม อ๋อเหมือนมันจะเป็นไข่ๆอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ไม่อร่อย เนี่ย
อืม
เนี่ย
ก็ต้มไปเรื่อยๆอืม
ทีนี้เนี่ย เราจะชิมก่อนว่าความหวานมามีแค่ไหน
อืม
หวานจะขั่วกะทิแล้วแต่มันยังน้อยไปแล้วก็แอบใส่นี่
ได้ไหม อืม ใส่กะทิเพิ่มเหรอคะ อ๋อใส่ น้ำตาลปี๊บอันนี้คือน้ำตาลอะไรนะแม่
น้ำตาลมะพร้าว
อ่าน้ำตาลมะพร้าว
ใส่ลงไป
แม่ความอร่อยของอาหารกับไม่อร่อยมันต่างกันยังไงอะคะมันความอร่อยมัน
ความพิถีพิถันขั้นตอนการทำในรายละเอียดการทำ
อืม
บางคนก็ช่วย
อืม
รู้แล้วว่าหัวกะทิไม่ค่อยมีหางก็ใส่ลงไปพริกมันเหม็นมันเสียก็ใส่ลงไป
อ๋อ
ใส่ไม่ครบมั่งอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยมัน
คือไม่ใส่ใจ
ไม่ใส่ใจไม่พิถีพิถันในการทำ
อืม
นั่นแหละเสร็จเรียบร้อยแล้วไปปรุงทางโน้น
แค่นี้เสร็จละ
บนเตาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาทำน้ำไหนน้ำปรุงรอน้ำยำนี่เลยพริก
อืม มันต้องมีน้ำปรุงด้วยเหรอคะ
ค่ะกับพริกนี่นะ
แล้วต้มข่าไก่นี่มันต้องมีน้ำปรุง
ใช่
ปรุงเพื่ออะไรนะคะ
ตรงนั้นรสชาติมันยังไม่ครบให้มันครบรสนะมีเปรี้ยวจากมะนาวมีเผ็ดจากพริกอย่างนี้
อ๋ อ
เพิ่มน้ำปลาลงไปอันนี้เขาเรียกว่าเหมือนน้ำยำน้ำปรุงข้างนอก
อืม
นี่อย่างนี้
แล้วทำไมเราไม่ปรุงในหม้อเลยอะแม่
ไม่ได้ปรุงในหม้อหนึ่งคือถ้าเราปรุงเยอะๆเราไม่แน่จริงเราจะปรุงไม่อร่อยสอง
เพราะอะไรคะ
เปรี้ยวพอไปโดนความร้อนจัดๆก็จะขมใช่ไหมต้องปิดไฟก่อนแล้วก็พริกเนี่ยถ้าสุกเกินไปก็
ไม่อร่อย
ไม่อร่อย
โอ้มีเทคนิครายละเอียด
เยอะเรื่อง
เยอะเนาะ
มาไปตักมาลูกมา
มา
หนูหยิบพริกทอดมา2 ชิ้นลูก
พริกทอด
แต่ถ้าทำกินเองก็ปรุงไปได้นะแป๊บ
<laughs> แล้วก็ทำแตกแรงเลยไหม
ใช่แล้วก็ใส่ผักชี
อืมจัดจานจัดจานอืมเพื่อความสวยงาม
เลิศ
อ่า นี่อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มข่าไก่แม่ตุ๊กตา ได้เวลาที่เราจะมาชิมรสชาติของเชฟตุ๊กตาแล้วนะคะ หน้าตาน่ารับประทานมากๆเลย แล้วก็ไม่แบบก็คือกะทิไม่ข้นจนเกินไป แล้วก็แบบไม่ใสจนเกินไปด้วยนะคะ
ค่ะ เขาเรียกว่าสวยเหมือนแม่แต่เดี๋ยวคงจะอร่อยเหมือนแม่เอ้ยสวยเหมือนลูกอร่อยเหมือนแม่
อุ้ย อุ้ยความอร่อยนี้ยกให้แม่เลยนะคะ
แน่นอน
แม่ขอลองชิมเลยแล้วกัน
อ่ะนั่นเลย
ขอลองชิม
คนก่อนลูกคน
ก่อน
นิดนึง
อ่ะเดี๋ยวลองชิมก่อนเลยแม่เอาไหมแม่เอาไหม
เอามาก็ได้นิดนึง เห็นไหมกะทิมันเป็นเนื้อเดียวกัน
เดี๋ยวชิม ใช่มันไม่แตกเป็นชั้นๆแบบมันรวมกันเลยอ่ะ หน้าตาน่ารับประทานมาก
ผมไม่ชิมแม่ชิมแล้ว
หอมอืม
ละมุนเนาะ
อืมมันจะมันๆเปรี้ยวๆแม่
มันเปรี้ยวๆแล้วถ้าตบหวานได้อีกนิดแต่แม่ไม่กล้าตบหวานเพราะว่าหนูหวานอยู่แล้วลูก
อืม ก็เลยเป็นจานที่สวยเหมือนพิธีกรอร่อยเหมือนแม่เลย <laughs> เอ้
แม่ ถูกต้องที่สุดเลย คำนี้ชอบมาก
ย แม่อยากรู้ว่าอาชีพเชฟรายได้ประมาณเท่าไหร่
มันขึ้นอยู่กับว่าตรงไหนดีวะ
อืม
ถ้าเกิดว่าเป็นเชฟตามร้านอาหารก็อีกหนึ่งราคาเพราะเป็นอีกเชฟหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่า
อ่า
ถ้าหนูเป็นเชฟที่มีประสบการณ์เป็นเชฟมานานเป็นคนทำครัวมานานหรืออะไรขึ้นอยู่กับประสบการณ์
อืม แล้วอาชีพเชฟสามารถต่อยอดไปทำงานอะไรได้อีกบ้างคะแม่
โอ้โหเยอะแยะ
อืม
จริงๆนะตอนแรกคิดว่าเป็นเชฟเนี่ย ได้แค่ทำอาหารแต่จริงๆไม่ใช่นะหนึ่งให้ความรู้กับคนอื่นเนี่ยเป็นครูเป็นอาจารย์เนี่ยได้เลย
อืม อ่า
คือแล้วได้ถ่ายทอดความรู้ที่เรามีเนี่ยให้กับคนอื่นได้อีกแล้วหนึ่งอาชีพ
อืม อืม อ่ะ
ออกแบบอาหาร
เออ
เป็นนักชิมเป็นกรรมการเป็นอะไรโอ้โหได้อีกเยอะเลย
เยอะมากเลย
เป็นได้เยอะเป็นได้เยอะจริงๆถ้าเกิดหนูตั้งใจนะตั้งใจดีๆ
อืม อืม
มุ่งมั่นแล้วก็มีความอดทนแล้วก็ไปให้ถึงฝันให้ได้นะ
แม่คิดว่าอาชีพนี้จะเป็นอาชีพที่ยังอยู่กับประเทศไทยไปได้แบบนานๆเลยไหมคะ
โอ้ตราบชั่วนิดนิรันดร์เลย
อืมจะแบบ
จริงๆ
มันจะล้นตลาดไหมคะ
มันก็จะล้นนะถ้าใช้คำว่าเชฟไม่เป็นน่ะบางคนจบมานี่ก็จะเป็นเชฟไม่นั้นก็จบมานี่อยากเป็นเชฟก็เป็นไปซื้อเสื้อเชฟมาใส่ก็เป็นเชฟแล้วไม่ได้ลูก
<laughs> เออเออ เออ อืม อืม แล้วความสุขของแม่ในการเป็นเชฟตุ๊กตาคืออะไรคะ
ความสุขของแม่เหรอคือได้ทำในสิ่งที่เรารักและรักในสิ่งที่เราทำเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาแม่ทำอะไรออกไปเนี่ยแล้วคนพอใจคนชื่นชมคนชื่นชอบแม่ก็ปลื้มโอ้ย
อืม อืมมีความสุขไหมแม่
มีความสุขมากเลยเห็นเขายิ้มได้เห็นเขากินแล้วอร่อยแม่ก็ปลื้มใจเนาะเพราะต้องชมฉันจริงๆนะเขาบอกจริงๆอร่อยอย่างเงี้ยคำชื่นชมมาเนี่ยมันหัวใจเราก็พองมีพลังที่จะทำต่อไป
เออ เออ อืมข้อได้เปรียบของการที่เราเป็นเชฟอาหารไทยคืออะไรคะ
วัตถุดิบ
อืม
วัตถุดิบแล้วก็สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยบ้านเราเนี่ยสุดยอดและสุดยอดที่สุดแล้วลูกเอ้ย
อืม อืม
วัตถุดิบรอบตัวเราสามารถเอามารังสรรค์เป็นเมนูแต่ละเมนูเนี่ยได้เยอะมาก
อยากให้ฝากถึงน้องๆสักนิดนึงนะคะที่อยากจะทำอาชีพเชฟให้ประสบความสำเร็จ ต้องทำยังไง
หนึ่ง แรกเลยคุณต้องมีใจรัก มีความตั้งใจ มีความอดทน มุ่งมั่นและภาคเพียรจริง ๆ นะ อันนี้คือสำคัญ สิ่งสำคัญต้องมีความรับผิดชอบ
สำคัญมากนะคะ
สำคัญมากเลยตรงนี้
เราจะได้ประสบความสำเร็จในอาชีพนี้นะคะ แล้วก็ต่อยอดจากอาชีพที่เรามีเนี่ยไปสร้างรายได้อื่น ๆ ตามที่เราต้องการได้ด้วย วันนี้ขอบคุณแม่ตุ๊กตามากๆนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ วันนี้หมดเวลาของพี่ต้นอ้อแล้วก็แม่ตุ๊กตาแล้วลาน้องๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊าย
อาชีพเชฟนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจค่ะ แล้วก็มีความต้องการในตลาดเยอะมากๆนะคะ แต่ว่าการจะเป็นเชฟได้นะคะ มันไม่ใช่แค่ว่าเราทอดไข่เป็นเราทำกะเพราเป็น และเราจะเป็นเชฟได้ อย่างที่แม่ตุ๊กตาบอกนะคะ ว่าการที่เราจะเป็นเชฟได้ เราต้องใส่ใจ เราต้องตั้งใจมุ่งมั่น แล้วก็มีการเรียนรู้พัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอนะคะ ไม่ใช่ว่าเราเจออุปสรรคนิดนึง เราก็ท้อแล้ว และเราก็ไม่มีการพัฒนาตัวเองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรุ่นใหม่รุ่นใหม่เข้ามา เขาก็อาจจะมีการพัฒนาตัวเองแล้วก็เก่งกว่าเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะเป็นเชฟได้อย่างยั่งยืนต้องเรียนรู้พัฒนาอดทนตั้งใจมุ่งมั่นจริง ๆ จะประสบความสำเร็จในอาชีพเชฟได้ค่ะ
เคล็ดลับความสำเร็จสำหรับตัวแม่แล้วเนี่ยคือหนึ่ง ต้องมีความตั้งใจมุ่งมั่นและอดทน ไปให้ถึงฝันในสิ่งที่เราคิดอยากจะทำว่าจะประสบความสำเร็จได้ยังไงเนี่ยคือเราต้องมีความตั้งใจ ความแบบอดทนแล้วก็มุ่งมั่นอ่ะเขาเรียกว่านิยามแห่งความสำเร็จสำหรับแม่นะคือต้องตั้งใจ อดทนแล้วก็มุ่งมั่น